กล่องงานพุทธศิลป์นะครับผมศตวรรษพันล้าน เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย กล่องสีแดงดำนะครับ เป็นรายการที่5นะครับผมเป็น น่าจะชุบเงินนะครับผมชุบเงินลงยาแดง จองมาเก็บเอง ของลูกค้าส่งไปหมดแล้ว มาดูพร้อมกันเลยนะครับ กล่องสีแดงดำ เลขโค้ด104รวมได้5โอเคครับผมชอบเลข5สีม่วงอ่อนสวยมาก เลขโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับใครที่มีนะ เลขโค้ดอยู่ปลายนิ้วขวาผมนะ เป็นงานหล่อนะครับผม ขอบคุณครับ